เยอะคนเยอะ
นี่ งานฉลองรับปริญญา แพรว นางสาวแพรวไตยวงศ์ รถจอดเต็มเลย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ที่บ้านลานิยมนนทบุรี นี่เมติมนี่ โอ้โห ไอติม มีติมด้วย
นั่งนั่งนี่ไม่ได้
ฮะ
ไหนย่าใหญ่ไปไหนแล้ว ยายบอกไม่นั่งหรอกที่ยายไม่นั่งเลย
เอาเลยเอาเลย นี่รับปริญญามาแล้วเมื่อเช้า เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทำงานอยู่ เซเว่นที่จังหวัดระยอง
มาเลยก็เดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้นะ
ผมถ่ายคลิป
ก็มีน้ำแข็ง
นู่นไง นู่น
ไปเอาแก้ว
เอา
เอาไว้ค่ะ พี่ปีไก่อะพี่เท
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า งานรับปริญญา แพรวไตยวงศ์ ลูกชงโคกรุงทองดี ที่บ้านลานิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี นี่เก้าสิบห้าแล้วนี่ฮะ
ได้กินยมอันดับหนึ่งด้วยนะ
เออนี่ก็อ่าน
ป้ายมาหน่อยเอาป้ายมาหน่อย
เมื่อกี้อ่านแล้ว เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะไม่ธรรมดา
ใบใหญ่เลย อยากไม่ดื่มนี่กลับบ้านเลยมั้ง เข้าห้องน้ำ
นี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว หม้อใหญ่
จ้า ถ่ายรูปคนในนี่ด้วยคนทำก๋วยเตี๋ยวด้วย
ฮะเนี่ยถ่ายคนทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ต่องานได้
ก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอ
เตี๋ยวหมูค่ะ
อ้าวก๋วยเตี๋ยวหมูอ่ะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่เห็นปีกไก่ทอด
ใช่เราปีกไก่ให้กินแก้มเฉยๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยชามเบลอเลยกินหมดเหรอ
ไม่เหลือ
นะไม่เหลือ